เอานะคะอยู่กับ Po Channel นะคะกับเกม มังกร LiEat มังกรน้อย กับผีดูดเลือดแห่งเมืองสี ขาดหรือข่าวเนี่ยค่ะ อ่านไหม โอเคหลังจากไม่ได้เกม อาร์ พี จี มานานนะคะ เห็นเกมนี้ปุ๊บเกี่ยวมาเล่นเลย เกี่ยวนี่คือไปติดคำสั่งมาจากใดๆ <coughs> ครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวแวมไพร์ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง พวกเขาใจดีและเข้ากับมนุษย์ ที่นี่ได้ดีกับมนุษย์ที่นี่ โอ้โห เพิ่งดูคนเขาเล่นภาคอังกฤษไปเมื่อไม่กี่วันก่อน เห็นภาพไทยเด้งขึ้นมาปุ๊บ คลิกโหลดเลย แต่ในคืนอันมืดมิดคืนหนึ่ง แวมไพร์แสนดีได้ทำลายผู้คนในเมือง ก่อนที่ผู้คนจะรู้ตัวพวกเขาก็ พวกเขาก็ได้ เลือดดูดเลือดของมนุษย์จนหมดแล้ว โอ้ my god หลังจากนั้นพวกเขาก็โจมตีมนุษย์ไม่ในไม่ช้าเรื่องนี้ก็ถูกเผยแพร่ และพวกเขาก็ถูกลงโทษ หลังจากนั้นผู้คนในเมืองได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ไม่นะน้องมังกรน้องแวมไพร์น้อยคิดถึงนางเอกในเกมเลยแวมไพร์โอ้ใช่เวลาคิดถึงเกมตัวเองไหมเนี่ย แล้วก็งงว่าพวกเขา <coughs> แล้วก็งงว่าแวมไพร์มีจริงหรือเปล่าครับแล้วพวกเขาเป็นคนไม่ดีจริงๆหรอฮะ แวมไพร์เคยมีอยู่แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว และพวกเขาจะดีหรือไม่นั้น ไม่มีก็ไม่มีทางรู้หรอก ความจริงแล้วผมก็สงสัยนะคะ ว่าแวมไพร์พวกนี้ทำลายผู้คนจริงๆหรอ นี่มันก็ดึกแล้ว ผู้กู้ควรเข้านอนกันได้แล้ว ทำไมเราถึงต้องนอนด้วยล่ะฮะ ถ้าทำแบบ ถ้าทำแบบนั้นหมาป่าจะมาลักพาตัวไปน่ะ ดังนั้นต้องล็อกประตูให้ดีๆและรีบเข้านอนไวๆใช่ล่ะ ถ้าหากไม่ยอมนอนแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ได้หลับเอานะ เข้าใจแล้วฮะ อรุณสวัสดิ์นะครับคุณพ่อ จำไม่ผิดจะเป็นงั้นคนนี้ดูจากภาพแล้วน่าจะเป็นพ่อ อันนี้น่าจะเป็นลูกชายลูกสาวมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ story ผมจำไม่ได้ครับ ถึงเคยดูแต่ผมก็ขี้ลืม เอาละเกมเนอะ แกเออแล้วเอ้ย แล้วพวกเราก็เดินอีกไกลแค่ไหนเนี่ย นี่ป๊าป๊าฟังอยู่หรือเปล่าไหวไหมเนี่ย อือหือ หุบปากได้แล้วเจ้าเอ้ยหุบปากได้แล้วยายแคะตอนนี้พวกเรา ตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วทำตัวเงียบๆแล้วเดินกลับไปก็พอ ฉันไม่ใช่ยายแคสักหน่อยฉันคือ เอฟี่เอฮะเอเอพี่ ชื่อมันชื่อเอฟี่หรือเอพี่กันแน่เนี่ย เรียกเอฟี่ไปแล้วกันไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเขียนถูกนะ แล้วก็ห้ามเรียกฉันแบบนั้นด้วยมันทำให้ฉันขนลุกอะเรียกอะไรอะ อ่า อ๋อหมายถึงป๊าป๊าสินะเอาง่าย ก็คุณชอบให้เรียกด้วยชื่อยากๆตลอดเลยนี่ นี่ขอขี่หลังหน่อยสิ <laughs> ลูกที่น่ารัก แน่นอนเขียนไปต้องใจงั้นต้องใจเหรอหนึ่งพันจีเหลือกัน เออเออเออเอลฟี่ ใจร้าย เป็นพี่พี่ก็ว่าใจร้ายเด็กตัวนี้เดียวจะให้กันอุ้ย โอ้น่ารักมากเอลฟี่เมื่อกี้เห็นแวบๆเห็นไหมเรามาถึงกันแล้วจำไว้อะอยู่ที่ให้เรียกฉันว่าลีโอ ก็ ไม่ใช่เวลาคิดถึงโฆษณาแมวมีโอสักหน่อย เอ๊ะ คำกรอบเลยอะโอเค อ้าวทำไมไม่เกินอะโอ๊ยเล่นไมค์ครับกับชิกามาไปครับกด W A S E เฉยอะไรวาวาวาวี โอ้โหคนละความกันไงเวอร์เมียนเขาเขียนว่าเมืองเวอร์เวียน โอ้ฉันรู้สึกว่าฉันจะฉลาดขึ้นทุกวันนะ กลับเข้าที่เธอไม่ลืม กลับเข้าที่ เธอจะไม่ลืมมันทันที เขาใช้ฟอนต์ที่ดูยากอะคือประเด็นคือมันดูยากบางตัวอักษรนะคะ อุ้ย แล้วจะเอายังไงก่อนเหรอ ขอเบาเสียงก่อนนะครับ เสียงมันดังมากเลยครับอุ้ยเข้าจอนี่ไง เบานิดนึง มีคน มีคนซื้อขายข่าวอยู่ที่นี่เราก็เอาข้อมูล จากเมืองนี้เอ้ยเมืองก่อนหน้านี้ไปขายให้เขาแถมเมืองนี้ยัง มีดูมีอะไรให้ค้นหาอีกด้วย เราจะสำรวจกัน แล้วเราจะขายข่าวกันใช่ไหม เออแล้วก็หุบปากซะ เอ๊ะ โอเค อันดับแรกก็ที่พักลองไปถามคนแถวนี้ดูก่อน อ๋อดูหน่อยสิ วี โอ เอฟิน่า นี่ไงไม่มีไม้เอกใช้ที่อุปกรณ์สวมใส่เชฟ เห็น แง่เลยก่อนก้นก่อนก้นเขาเขียนผิดพี่ก็มองว่าเอาละบ้านอย่างนี้มีอะไรบ้าง โอ้มีคนอยู่หนึ่งคน หืมอะทำไมคุณมาที่นี่อ่ะเอ้ยมิกูเหรอ ไม่ต้องสนใจหรอกแล้วคือ แค่เหนื่อยมาพัก ฮะปิด ปีกนะ อีกสัก อีกสักพักค่อยออกไปหาข้อมูลอ๋อจริงด้วยถ้านายรู้อะไรเกี่ยวกับกำนันเมืองนี้ก็บอกฉันด้วยอ่ะ จ่ายมาด้วย คิดคิดว่าฉันเป็นคนยังไงกันชิ ฮึไม่จ่ายก็ไม่ได้ข้อมูลเว้ย ฉันวางหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือมากมาย เอฟฟี่เอาไปอ่านสิลูกจะได้ฉลาดขึ้น เกม ไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีอะไรน่าสนใจฮะไม่มีของเลโก้ ก็สำรวจไปเคลียร์แคบนะครับ เมืองนี้นี่เป็นสกายอยู่กันหมดเลยฮะ โหบ้านอย่างนี้ไม่น่าอยู่เลย ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้ ไม่มี เอฟิน่า อันนี้ยังไม่รู้เลยไงว่าตัวเกมมีบั๊กหรือเปล่าไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เลย ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เลยโอ้บ้านพวกนี้ยากจจังไม่มีของให้เราโก ไหน ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เลยไม่มีอะไรเลยโอ้ บ้านอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เลย นี่ไงจะพันพอไม่มีอะไรเนี่ย แต่ว่าอย่างเงี้ย มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ ได้รับ มีดใบหยักและมากระลองชิ้นเล็กเฮ้มีมากระลองด้วยสกปรกโอ้โห สกปรกทันที โอ้เด็ก โรยเอ้าไม่ใช่โรย เฮนรี่ไง คนที่ใส่แจ็คเก็ตสีเขียว ทำผมสีดำ แม่แหม นึกไม่ออกเร่งเปลี่ยนรูปร่างลักษณะทั้งตัวเลยนี่ แก่แผลที่บนแก้มของนายอ่ะยังไงก็ปิดไม่พ้น เด็กงั้นใครกันล่ะ ฉันไว้ฉันอธิบายทีหลัง เธอพอรู้ไหมว่าที่พักอยู่ไหน <coughs> อ๋อการ ต้องการที่พักสินะ หรอคุณไปคุยกับคนในเมืองบ้านหลังใหญ่ๆนั่นทางตะวันออกเฉียงเหนือสิ มีแค่พวกเขาเท่านั้นที่เป็นประชากรของเมืองนี้ พวกเขา <coughs> น่าจะหา ให้ที่พักกับพวกนายได้ง่ายๆเข้าใจแล้วขอบคุณแล้วฉันจะมาอีก แล้วเจอกันใหม่นะฮะ เธอด้วยเด็กน้อยอะ ไปกันเถอะก่อนที่เธอจะทำให้เรื่องมันน่ารำคาญมากกว่านี้แอบป๊าป๊าว่าหนู ต่อไปบ้านเอ้ยกลัวอะไรอ่ะ ฉันฉันจะเปก โกหก โห อ่ะ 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 โจมตี เอื้อกลีโอชนะ นะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะเราเชื่อรถ หมายความว่าไง เดี๋ยวยังไม่ทันแย่งในเรื่องกันว่าอ๋ออ๋อ อ้าวชิบหายแล้วนี่ไง เดี๋ยวงั้นใครอ่ะ บ้านอย่างนี้มีแอปเปิลไหม ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เลยโอ๊ยก็ไม่กัดก้นโอ๊กเราได้แอปเปิลหรือเปล่าเนี่ย หืม สวัสดี ชื่อของฉันคือลีโอ ขอถามคุณสักหน่อยได้ไหม ได้สิจ๊ะว่ามาเลย ที่นี่มีที่พักบ้างไหม ให้พวกเราบ้างไหม พวกเรามีอาหารแล้ว ไหนอาหารวะมีมะกะลองอยู่ชิ้นเดียว ขอแค่ที่อยู่ก็พอ คุณเป็นนักเดินท่องเที่ยวเหรอ แน่นอน ที่นี่มีที่พักอยู่ ตอนนี้มีแค่ฉันกับน้องสาวที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ คุณสามารถอยู่ได้ทุกที่เลย ยกเว้นบ้านหลังนี้กับห้องสมุด ที่ที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องกังวลไป เข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ แกมีคนบ้าง มีคนมาเช่าบ้านอยู่กันบ้าง เพราะงั้นเออ อ๋อจริงด้วย บ้านที่มีกล่องวางอยู่รอบๆ เพิ่งจัดเสร็จ สามารถเข้าพักได้ทันทีเลย แค่ถ้าอยู่หลายวันพยายามอย่าออกนอกห้องตอนกลางคืนล่ะ หมายความว่าไง เออ ฉันหมายถึง พวกหมาป่ามันดุร้ายไง พวกมันจะออกมาตอนกลางดึกแล้วทำร้ายผู้คน เข้าใจแล้ว ดูแลตัวเองให้ด้วย ดูแลตัวเองด้วยอ่ะ ขอบคุณ ถ้าหากคุณต้องการอะไร ฉันมักจะอยู่บ้านนี้เสมอ นี่มันตอนเช้าหรือตอนมืดอยากรู้จุง อ๋อใช่ ลืมแนะนำตัว ฉันคลิก คลิกคลิกลิกไฟ ยินดีที่ได้รู้จัก คลิกสินะ ขอบคุณขอโทษที่รบกวนคุณ ขอบคุณอีกครั้ง ไว้เจอกันใหม่นะ ผู้หญิงที่น่าเอาหมาป่า น่ากลัว น่ากลัวมากแกปะปาไม่ใช่น้องเดียวฉันหน่อย ไม่ใช่ลีโอ ด้วยคนโกหก ที่นี่ฉันคือลีโอ เป็นแค่ลีโอ เข้าใจอย่างยายแคะว้าอย่าอย่าอย่ากระโคกสิ ก็ได้ เข้าใจแล้วลีโอ ดี เรามีที่ที่ต้องไปรีบไปหาคนขายข่าวกัน แง่ป๊าป๊าดูหนู มีเปลี่ยน formation ไหมเนี่ย อ๋อเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามไงนะอ๋อห้องสมุดอ่ะใครอ่ะอ่าโอเคไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม ก็ถ้าไปหาเออวิ่งอยู่ไม่วิ่งก็ไม่ต่างกันนะคะเกมนี้ บ้านหลังนี้ใช่ไหมที่มีคนขายข้อมูล นี่ใช่ไหมย้ายที่พักแล้วสินะ ใช่งั้นตอนนี้มาคุยคุยกันดีกว่า แน่นอนแน่นอน ฉันกำลังรอคอยเลยล่ะ ต้องปรับเสียงตัวละครสามตัวก่อน อืม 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 <laughs> ไม่ใช่อ่ะ อืม แสดงว่านกกรีนกสีฟ้ามีอยู่จริงๆสินะ ใช่แกจับไม่ได้ แต่เท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหม งายได้ขนมาด้วยงั้นมัน ก็มากพอสำหรับฉันแล้ว เอานี่รางวัลของนายได้ ฉันได้ยินมาว่าเธอได้ไข่มังกร มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เออ เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้น เธอ ฮะ ฉันเหรอหืม เธอฟักออกมาจากไข่ ฉันยังไม่อยากจะเชื่อ ง่าย ง่ายจริง จริงจัง โอ้ย ง่ายจริง เอ้ย ผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย อืม ง่าย ง่ายจริงจังกับ ง่ายจริงจังเหรอเนี่ย จริงสิ จริงๆนะ อะแฮมเอ้ย เออเดี๋ยวเถอะคุณผู้ชาย ต้องทำตัวดีกับเด็กสาวเข้าใจไหม เออเอลฟี่ใช่ ไม่ยอม เอลฟี่ของหนู แบบนี้ไง อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไงนะ เดี๋ยวเธอออกมาจากไข่มังกรแบบไหนอะสายฟ้าอามินบาอามินบาเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปหารูปมาให้อามินบาใช่ไหมครับ นี่ครับรูปผมพิมพ์อามินบาไปแล้วได้รูปนี้ออกมาครับ ผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ช่างเถอะเราเราไปก่อเกมกันเถอะครับ เออ เธอกินคำโกหกนั่นเป็นอาหารของเธอ และเธอพ่นไฟได้ ให้เธอ ให้เธอดูเองกับตาคงเร็วกว่า นี่ยายแคะเอ้ย เอลฟี่กะเอลฟี่ต่างหาก งั้น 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 เอลฟี่ เอลฟี่ เธอรู้ไหมว่า ฉันกับเขาเป็นพี่น้องกันอะไม่มีทาง ใช่ ฉันโกหกแล้วอะอ้ามาแล้วขนม คุย โอ้ อะไรกันเนี่ย มันกลายเป็นกลัวเลยไง skill เอ่อ skill ไม่มีเอลฟี่ เอ้ย โจมตี อืม skill มีด เฮ้ย เนี่ย โอเค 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 เอ้ย ไม่ใช่ โอเค ฉันเห็นกับตาแบบนี้ก็เข้าใจได้ว่าเร็วกว่าจริงๆ ไม่เคยได้ยิน ไม่เคยเห็น อย่างนี้แน่นอน มีมังกรแบบนี้ด้วย ฮะ จริงดิ แม่เคยเธอก็ งั้นได้ งั้นไว้ครั้งนี้ งั้นไว้เท่านี้ก่อนละ ฉันเหนื่อยกับการเดินทางมามากแล้ว โอเค ถ้านายต้องการ ต้องการฉันจะขายเธอให้นะ อย่างนี้ไม่มีไว้ขาย แกฉันขาย แต่ฉันขายข้อมูลเกี่ยวกับ กับเธอให้ได้นะโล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  ว่าแกทำไมเลือกมาหา ข่าวที่เมืองนี้ล่ะ เดินทางก็ลำบากฉันไม่คิดว่าจะมีข้อมูลมีค่าอะไรนัก ฮะฮะก็จริงนะ แกถ้าเป็นกำนานแวมไพร์เป็นเรื่องจริงล่ะก็มันคุ้มค่ามากแน่ๆใช่ไหมล่ะ แวมไพร์ฮึอย่าสนใจนิทานหลอกเด็กพันนั้นเลย เรื่องมังกรก็เป็นนิทานหลอกเด็ก นะถ้านายถามฉัน มีคนบอกว่าสายเลือดของพวกเขาหมดไปแล้วแต่ฉันว่าฉันคิดถูกแน่ๆ เพราะ สัญชาตญาณคุย เอาคือง่ะเอาเถอะ ถ้าฉันรู้อะไรก็จะช่วยเขาที่ช่วยได้แล้วกัน แกต้องจ่ายด้วย เออเออแล้วเจอกัน แฮ่ยายโลกจ่ายอย่างเดียวฮะ มังกรเอาไปขายแกด้วยเหรอ อืมเออมันก็ยากนะ แถมมันแถมยังมีร่างกายที่แข็งแกร่ง คงขายได้ราคาดีทีเดียวในฐานะทาสเลยนะทาส อะไรอะแป๊บนึงครับ โอ้โห ขอตัวไปหยิบที่ชาร์จ ขี้เกียจจะอธิบายถ้าอยากรู้ก็ไปหาคำตอบเอาเอง ฉันยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องทำจะไปเล่นที่ไหนก็ไป แค่อย่าออกนอกเมืองหรือไปทำอะไรแปลกๆก็พอส่วนขนม ส่วนยิ่งขนมเอาไปกินเล่น โอเคหุย ไหนได้อะไรมาป๊าป๊าให้อะไรมา มากับคุกกี้กับชา แล้วแกแมวนี่ไง โอเค เอลฟี่ไปนอนเอลฟี่เป็นเด็กดี ไหนนี้มีอะไรคนไหม มาดูกันดีกว่าเสื้อผ้าของลีออเสื้อผ้าของฉันและกางเกงในฮะ เดี๋ยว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 เอามาใส่เอาใส่พวกมันไม่ทำเลยใส่ยังไงอ่ะ อ้า นี่กางเกงในอ่ะ ฉันกำลังง่ายๆอยู่เนี่ย เอาอีกเอาอีกชอบชอบ สกปรกโอ้อยากดูอีกค่ะน่ารักอะเอลฟี่กางเกงใน แชร์มาค่ะเอลฟี่หน้าแค่ทำไมตอนที่เราตอนพี่เขาเขียนซับเขาเขียนว่าเอลฟี่พี่อะคำว่าพี่อะไม่ใช่ฟรีอะเอ๊ะหรือ เอล พี เอ๊ะหรือว่าเราเข้าใจผิดหมดเลย เราลองมาบ้านหลังใหญ่ก่อนดีกว่าเขาบอกเข้ามาได้อ่านี่ไง ข้ามแล้วสินะ วันนี้หมดลงไปอีกวัน ไม่มีอะไรเลยเอลฟี่ไม่ได้ขนม ใครอ่ะ เอ้ยเมาออกครับเมื่อกี้ไปหยิบให้ชายมา ไม่ควรคุยกับคนอื่น ไม่ควรคุยกับคนอื่น ทำไมอ่ะโอ้โหผมไม่ใช่เอาไปเสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมดเลยเอามาใส่ยิ้วสวยๆอะ เอ๊ะ อะไรอ่ะ กระต่ายอยากนู่น วัดเจอ ไม่มีอะไรอยู่อย่างนี้เอ๊ะ ไม่มีหยิบออกมา อย่างนี้เลยเมื่อกี้เราหยิบอะไรออกมา ลูกอมเชอรี่โอ้โหสองเมตร ไม่มีอะไรอยู่ในนี้เลยไม่มี แปลว่าในกระต่ายอย่างนู้นก็มีของแน่นอนครับผมขอค้นกุญแจ กุญแจไม่งั้นมีประโยชน์ ไก่อย่างนู้น ค้นดูครับหนังสือ หนังสือส่วนใหญ่เอฟฟี่ไม่อ่านหรอก นี่จะไม่ค่อยอ่านละเอียดมากนะครับ โอเคหมดกับบ้านหลังนี้จำได้ว่าบ้านตรง งั้นไปบ้านหลังอื่นก่อนดีกว่า จำได้ว่าบ้านหลังนี้มีคน นี่ไงน่ารักน่ารักมิโก้ หืมตอนนี้อยู่คนเดียวเหรอ เอลพี่อยู่คนเดียวอะ โอ้งั้นก็ฉันอยากคุยกับฉันหน่อยไหม ฉันมีเรื่องเล่าให้ฟังเรื่องผีเสื้อกระพือปีกจนทำให้เกิด พายุโคโรดาโดได้ โดไหม หรือว่าจะเป็นเรื่องโลก โลกความฝันดีอะ ต้องจ่ายเงินด้วยอะนะด้วยสินะงั้นไม่อะเป็นไงเขาสอนมาเลยเขาสอนเธอมาดีนี่ ฮะ อ่าโอเคถ้าฉันถ้าเธอเบื่อแล้วก็เธอช่วยไปตามตามผู้ช่วยของฉันมาให้ได้หรือเปล่า เขาอยู่ห้องสมุดชื่อของเขาคือเรวินรูปร่างหน้าตาเขาเหมือนแมวน่ะโอเค ถือว่าเป็นคำขอร้องแล้วกันนะขอบคุณ เอลฟี่เป็นคนดีเอลฟี่ไปตามทุกคนให้คู่ ฉันจะเล่นบทเอลฟี่นะ อยากเป็นลีโอลีโอเก่งเอลฟี่กระจอกลีโอกีหกสิบเอลฟี่กีเก้าโอ ลีโอพี่พี่พี่ลีโอ อะไรอยากเล่นเหรอ แน่นอนใช่มาเล่นกันเถอะโอเคงั้นมาเล่นต่อคำกันเธอเริ่มก่อน เริ่มด้วยอ่าเอ่ออะไรฟะเนี่ย เอออ่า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 นไม่ออกคำว่าอ่าอืมอ่ะอ่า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 นึกไม่ออกแล้วว่างั้นจบแค่นี้แล้วแล้วเจอกันไม่หนุกเลยแน่นอนมันคงครั้งอ่ะ เออป๊าป๊าใจร้ายไม่แย่งกับลูกลูกคนเดียวของป๊าป๊านะ เหงาเออคุณใช่เยวินหรือเปล่าใช่มีอะไรหรอ อ่าฉันไม่รู้ชื่อของเธอนะ ผู้หญิงที่มีทรงผมแปลกๆแล้วเธอชอบพูดชื่อตลอดเวลาเรียกคุณอยู่น่ะ อ๋อคือหมายถึงโรซารี่สินะเข้าใจแล้วขอบคุณมากขอกลัวเฮ้ ฉันจะฉันเดาว่าคงเรียบร้อยกว่านี้ ภารกิจสำเร็จแล้วเอาไงโอเคเอาไงก่อนดีไปหาเอลฟอรี่เอลฟอรี่น่ารักไม่อยู่กับป๊าป๊าแล้วไปหาไปอยู่กับเอลฟอรี่เอลฟอรี่น่ารักกว่า ถ้างั้น อืม เอ๊ะ ไปไหนก็อ่ะ เอ๊ะ มีกล่องด้วยเหรอ เอ๊ะ ไปเราจะไม่ผมเหมือนพ่อมดไหมเนี่ยเอา โถ อยากดูแฮร์รี่ บ้านไหนอีกที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะบ้านเนี้ย มันก็ไม่มีเอางี้อ่ะ ไปคุยกับสองพี่น้องไงอีกครอบดีกว่าเผื่อได้อะไร หืมอยู่คนเดียวเหรอ เมืองนี้ไม่ค่อยมีใคร ไม่ค่อยมีที่ให้เล่นเสียด้วยสิ มันคงน่าเบื่อสำหรับเด็กอย่างเธอ เอลฟี่ไม่ใช่เด็กนะ พองั้นไม่เบื่อหรอก โอเค ขอข้อทีแล้วกัน โอ้ย เออ กายจริง เธออยากกินอะไรไหม ฉันชอบทำของหวาน เพราะน่าจะทำอะไรให้เธอ เพราะงั้น น่าจะทำอะไรให้เธอกินได้บ้าง ฉันชอบของหวาน เออ แกมันไม่ทำให้ฉันอิ่มอ่ะ เธอจะเป็น หืม หรือเธอจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ต้องกินอาหารบางอย่างโดยเฉพาะหรือ ใช่ อ่ะ ฮะ พี่ชาย อ้าว พี่ชายเหรอ ใช่ พี่ชาย พูดโกหกหน่อยสิ โกหกเหรอ ฉันทำความสะอาดอยู่จนถึงเมื่อกี้ หลังจากนั้นฉันก็อ่านหนังสือ แล้วฉันก็ไปทำอาหารเย็นเสร็จเมื่อกี้เอง โอ้โห พรุ่งนี้คือ เอ๊ะ ทีนี้ ฉันจะจัดการพวกมัน อันไหนโกหกวะ เออ อันไหน อันไหน ขอดูนี้ก่อนนะครับ ก็จานสะอาดเยี่ยม อ่า จานสะอาดเยี่ยม เพิ่งทำเสร็จบ้านเคยใช้ครับจานสะอาดไหน ไม่ใช่ จริง โก อันเนี้ย ฉัน ฉันค่ะ ฉันฮะ ชามข้าวเย็นเสร็จแล้ว มันอะไรอ่ะจงจีย่าเอาเอลฟิน่าอีเด็กดอก ไม่มี skill เอื้อ เฮ้ยกบแบงขึ้นเว้ย เอื้อ เอื้อ อ้วอ้ายเฮ้ยแอก มาก โอเค อะ งะผู้ชายจริงๆด้วยว่ะ งับ อืม โอ้ไม่มี น่ารักอ่ะ นี่คือที่เธอบอกกินคำโกหกเป็นอาหารงั้นเหรอ ใช่ ถูกต้อง อืม ฉันไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์แบบนี้มาก่อนเลย เผ่าพันธุ์ของเรามีอาหารเฉพาะเหมือนกัน แต่คำโกหกเนี่ยมันง่ายขึ้นมากเลย ครอบครัวของพี่ชายเคยออกจากเมืองนี้เปล่า เออไม่ มีถนนหลายเส้นที่ยานพาหนะขับไม่ได้ เพราะงั้นค่อนข้างลำบากกว่าจะมาถึงที่นี่ ลำบากเหรอ ใช่ เธอเองคงเหนื่อยมากจากการเดินทางใช่ไหมล่ะ ใช่ และการ และการที่เมืองนี้ร้างแบบนี้ ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน และร่างกายของฉันค่อนข้างอ่อนแอ และน้องสาวของฉันยังเด็กกว่า และอ่อนแอกว่าฉันอีก อ๋อ โอ้ เออ สงสารพวกคุณจัง สงสาร ก็มันมีเมืองสถานที่แบบสถานที่ต่างๆที่เต็มไปด้วยที่ที่มากมายทั่วโลกเลยนี่ไง ถึงจะไม่เคยเห็นทั้งหมด แต่คุกกี้ต่างกันและสุดยอดทั้งนั้นโลกมันกว้างใหญ่มากเลย งั้นเหรอ แต่ฉันพอใจที่จะอยู่กับน้องสาวในโลกในแบบนี้แล้วอะ แต่ยังไงก็ขอบคุณที่คุยกับฉันนะ ฮ่าฮิฮิไปไปแอบไปแอบโลกน้องสาวเขากัน เออ เดี๋ยวพี่เชฟแล้วพี่พักก่อนดีกว่า ชอบ ชอบเกมเอลเอลฟี่หรือมังกรน้อยผู้กินคำโกหกก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย